สวัสดีครับ นี่คือเกม minecraft นะครับ ผมคือนาย Godpeeza ครับ ผมจะมาเล่นเกม minecraft นะครับ เกม minecraft เล่นง่ายๆมากเลยครับ มาถึงตอนแรกเห็นต้นไม้ต้นไหนก็ตบต้นไม้ครับ แล้วก็เราก็จะได้บล็อกมา เก็บมันมา ตอกอีกครับ ตอก ได้อีกบล็อกแล้ว นี่ ตอกไปตาม step นะครับ เพื่อเราจะต้นไม้ เศษต้นไม้ครับ ไป craft ของนะครับ อันนี้เราก็ได้ต้นไม้มาเยอะแยะมากมายครับ ให้เรากด E ครับ เพื่อเปิด Inventory ครับ หรือ I ครับ แล้วแต่ใครจะถนัด ให้วางไม้นี่ครับ ไม้ ลงใน crafting ครับ เราก็จะได้ wooden plank มา 4 อัน ให้เราวางกดคลิกขวาเพื่อวางทีละอันครับ 1 2 3 4 เราก็จะได้ crafting table ครับ แล้วก็วาง crafting table มันตรงนี้แหละ กดคลิกขวาเพื่อ จะได้ craft ของเยอะๆกว่าเดิมครับตะกี้มี 4 ช่องอันนี้จะเป็น 9 ช่องนะครับ กดเพื่อเอาไม้ออกมา ขั้นต่อไปครับ เราก็จะทำขวานตัดต้นไม้ครับ นี่ เอาไม้2อันวางอย่างนี้ครับ ก็จะได้เป็น wooden plank ครับ 2 อันวางอย่างนี้จะได้เป็น stick นะครับ ได้ stick มา 4 อัน จากนั้นก็ stick วางไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ก็จะได้ขวานนะครับ ครับ ทำมันสัก2อันเลย นี่ ขวานนะครับ ขวาน จากนั้นก็ไปฟันต้นไม้ ปับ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 ป๊อก เราจะได้ฟัน เราขวานมีเอาไว้เพื่อฟันต้นไม้ให้ได้เร็วกว่าเดิมครับ ฟันเข้าไป ฟัน ฟัน โอ้ เยี่ยม มา ต่อเข้าไป เพื่อต่อเข้าไป ตอก หมด นะครับ เมื่อเราได้ไม้มาแบบ พอที่จะสร้างบ้านได้แล้วอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มทำการตัดไม้ไปก่อนดีกว่า แล้วค่อยหาพื้นที่สร้างบ้านอีกที ใช่ใช่ตัดเข้าไป ตึก ตึก โอ้ย โอ้ย ไม่ถึง ไอ้ แน่ วิธีการจากชาญฉลาดนี่ วางไว้อย่างนี้ ป๊าบ เยี่ยม ปืด ขุดไป ปืด ตืด ปึ๊ด นาน ตัด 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 ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ เปิดตึ๊ก ตัดลงไป เปิด เมื่อเราได้โอ้ยหมาอุ้ยฟักทอง โชคดีอะไรอย่างนี้เนาะ ดี คราฟต่อเรามาคราฟดาบครับดาบ เอาดาบไปทับเอาไม้วางไว้อย่างนี้ดาบอย่างนี้ ไว้อย่างนี้ครับมันจะได้เป็น wooden sword นะครับนี่ เอา wooden sword ใส่ไว้ตรงนี้ เฮ้ยมองหน้าเรื่อง ไม่เอาเดี๋ยวโดนกัด เกลียดหมาที่สุดในโลกหมูหมูหมูเฮ้ยอ้วนอ้วน เฮ้ยเอาของค้าไปก่อนเดี๋ยวลืม ขุดมา ตัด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 เปาะเอ้ยกาย เราก็ตัดต้นไม้นี้นะครับ ตัด ตัดตัดมันเข้าไป ตึง ตึง โอ้ อ่ะนี่ไงตบไม่ถึงไงโอ้ยเบื่อ มา เอ้ย come on come on เอ้ย นะวาง เราใจเย็นครับใจเย็น ตัดเข้าไป นี่เสร็จแล้วครับ ต่อไปครับเราก็จะทำการ หาที่เหมาะสมนะครับในการ เฮ้ยอะไรอะอ๋อต้นอ่อนเอาไว้ปลูก ป่าทดแทนนะครับ เราไปหาที่เหมาะสมในการสร้างบ้านครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาขนแกะไปด้วยเพื่อทำเตียงเอ้ยเอ้ยขนมา โอ้ทั้งแกะทั้งหมูเสร็จเลย เย้ อุ้ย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  หมูหมูเหรอหมูหมูอาหารกู อาหารกูอุ้ยไผ่ไผ่โอ้โห โชคดีไผ่นี่แบบ ว่ากูจะหาเจออยู่รอบนึงเนาะเอ้าผิดอันนี่แกะ เย้ ได้ขนแกะครบ3อันแล้วครับเราก็จะเอาไปทำเตียงครับแน่ เดี๋ยวต้องหาบ้านก่อนฟักทองครับ มันก็เป็นอะไรที่หายากเหมือนกันแหละ เมื่อก่อนหายากเดี๋ยวนี้หาง่ายง่าย เอามันให้หมด แบบ เดิน อุ้ยจะมืดแล้วยังกี่โมงอุ้ยเที่ยงตรงเอ้ยบ่ายโมงบ่ายโมงอะไร นี่ มึงกลัวกูไหมฮะกลัวไหมฮะกลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวฮะ อร่อย โอ้ยมึนหัวเอาออกดีกว่า นี่โอ้สว่างโล่งตาขึ้นเยอะ สร้างบ้านยังไงดีวะ เอาไงเอาไงใต้ดินใต้ดินใต้ดิน ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตก ใครจะไปโง่ตกวะ นี่มันมีที่อะไรบ้าง ตัด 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 เสร็จแล้วครับเราก็จะ ทำแบบพื้นที่ของฉันนะครับโดยการ เอานี่ทำเป็น wooden plank ให้หมด นี่ แคลก นี่เราก็ได้ไม้มา ล้นบ้านล้นเมืองเลยนะครับ เราจะมาสร้างบ้านกัน วิไผ่ไผ่ เฮ้ยตรงนั้นแหละ หญ้าเยอะหน่อยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่โล่งกู ลงไปของกู มีหมูด้วยอูเย่เย่ เราตบอันนี้ครับเพื่อจะได้เป็นอุ้ยทำไมมันเล่นแม่งได้ง่ายวะ ง่ายง่ายอ่ะไม่ได้เลยโอ้ หมูอีกแล้วครับ ข้าวเย็นนะครับ ข้าวเย็นงำแง่ม ไม่ได้เคี้ยอะไรเฮ้ย หมูเนื้อหนีหนีหนีไปหนีได้หนีไป อ่ะดาบ ชิบหายดาบหมด ดาบพังแล้วไงนี่ตบแม่งเลย ค่อยเคลียร์พื้นที่กันอีกทีนะครับมาอุ้ยปลาหมึกปลาหมึกเกยตื้น โอ้ยโอ้ยแหลก เมล็ดครับเอาไว้ไป อะไรวะ ไปทำฟาร์มครับวางไม้ลงไปนะครับปาบเอาติดติด นี่วางวาง โอ้ย กวนตีน เออ สัตว์เอ้ยดังวะเดี๋ยวเพิ่มมึงเดี๋ยวเพิ่มมึงฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อน ชังกรานะ เอาอีกแล้วเฮ้ย ต้องเล่นน้ำยาให้หมดโลกเลยใช่ไหมเนี่ย โลกโลกมึงก็ด้วยมึงก็โลกโลกนะไอหมู กูเกลียดคนกูเกลียดหมูเอ้าไปไหนละ มึงหนีอ่ะหนีก็ไม่พ้นหรอกตาย ตาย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  ตายนี่ตกน้ำไป เราก็ทำการสร้างบ้านสุขสันต์ของเราต่อครับมา อีกแล้วอีกแล้ว บ้านตอนแรกเราไม่ต้องใหญ่อะไรมากครับ ยกเว้นมึงจะหาไม้มาได้เยอะๆนะครับมึงถึงจะแบบ สร้างทีเดียวใหญ่ๆเลยวันแรกมึงไม่ต้องทำอะไรมากมึงสร้างบ้านเล็กๆกันแหละ เข้าใจป่ะ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวใหญ่เกิน ไม้ไม่พอแล้วชิบหายงานเข้า น่า โอ้ ฟักมืดแล้ว รีบรีบรีบ อุ้ย เสียเวลาเนื้อหมูไปเยอะมากเอ้ย เอาตก มาปะปะ นี่ โอ้ยไม่ทันแล้วโอ้ holy shit holy shit holy shit guy รู้สึกว่ามันจะไม่ทันแล้วนะครับงั้น ทำบ้านให้มันเล็กๆก่อน บ้านเล็กๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก ต้องการไม้อย่างด่วน ไม้ ไม้ของกูเอาไม้มาให้กู เอาไม้มา ชิบหายฝนตกว้าย อุ้ยกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงโอ้ยกูเกลียดมึง โอ้ทีเดียวจอด วางกล่องคราฟลงไปป้าบ ต่อไปแล้วเอ้ยไม่ใช่เฟ้ยเราจะคราฟ เสียมนะครับ เสียมหรือจอบช่างแม่ง เอ้ยผิดแล้วเฟ้ย เราจะได้จอบมานะครับ จอบแล้วก็คราฟนี้ก็จะเอาสติ๊กออกมาอีกแล้วเราต่อไปเราก็จะคราฟ ครับ pickaxe นะครับเอาไว้ขุดดินนะครับ เอ้ยขุดหินโอ้ย ขุดไป ขุดหินนะครับเอามาทำหอก ไม่ใช่ ขุดเข้าไป เราต้องขุดให้ได้8อันนะเพื่อไปทำเตาครับ ถ่านทำถ่าน เฮ้ยไม่ใช่ทำเตาครับเพื่อเอาไปเผาถ่าน เสร็จแล้ว โอ้ยโหเสียงฝนจริง เฮ้ยดึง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 ปึ๊บปึ๊บไอ้ ให้ฟรีหนึ่งอัน เราก็จะมาคราฟเตาครับ เตาปิ้งย่างลมควันนะว่าได้เตามาแล้ว วางเตาลงไป จากนั้นก็วิธีทำถ่านครับ ไม่ต้องไปนั่งหาขุดเหมืองครับ เอาแค่นี้ เอาไม้วางไว้ข้างบน เอา wood นะครับวางไว้ข้างบน wood วางไว้ข้างล่างไงก็จะได้นะครับ รอ เสียวมอน เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่แบบอะไรเล็กๆก่อนนะครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าขวด ไม่ใช่ไม่ได้พูดไม่ดี เราได้ coal แล้วครับ ไม่ใช่ coal ครับ charcoal ครับ ชาครับ ชาก็คือ character มั้งใช่ character วางอย่างนี้ก็จะได้เป็นคบไฟ torch วางเอาไว้ก็จะได้เกิด ไฟอุ้ยสว่างแล้ว โอ้ my god โอ้มันยอดมากพระเจ้า สร้างต่อ เสียวไม้ไม่พอ โอ้ย วันแรกโอ้ง่ายๆ เล่นไปนิดๆหน่อยๆอย่าไปโหดมาก วันแรกไม่ได้แบบต้องต่อเติมบ้านนี่ครบนะ โอ้ย ก็ไก่ว่าเวเจ้ายักษ์คุย น่าปืดนี่ ต่อไปครับเราก็จะสร้างเตียง หญ้ามีหญ้าแล้วเว้ยเอ้ยเร็วจัด สร้างเตียงครับ วิธีสร้างเตียงง่ายปอกกล้วยยังง่ายอีกวางไม้ไว้3อัน นี่แล้วก็โอ๊ยติดวางวูไว้อีกนี่อย่างนี้ก็จะได้เป็นเบสนะครับเบส นี่ นอน ปราบ นอนนอน หลับตา วันใหม่ วันใหม่วันใหม่ สว่างแล้ว เยี่ยม นะครับ เดี๋ยวต่อกันที่ part หน้าเลยนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ